นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ามาดูเนื้อกันนะครับ ที่ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวชุดคู่ใหญ่นะครับ จากสวนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉีดไปสองครั้งนะครับ เนื้อจะแน่นไหมไส้จะล้มหรือเปล่า จะแดงไหม แต่ลูกใหญ่แน่นอนนะครับ ลูกนี้ประมาณ 5 โลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันเลย ได้ไหม
โอ้โห เนื้อแน่นมากเลย
เนื้อแน่น <coughs> เนื้อแน่นมากเลยนะครับ ก็ดูลักษณะนะครับ ไส้ไม่ล้มแน่ครับ คือลักษณะเนื้อจะแน่นนะครับ นี่ผ่าเห็นกับตาเลยนะครับ อันนี้คือลูกที่เราผูกไว้เลยนะครับ ลูกที่เราผูกไว้นะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ อันนี้เราก็เลยมาผ่าดูลักษณะเนื้อกัน นี่นะครับ เนื้อแน่นไส้ไม่มีล้มนะครับ